สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับนี่คือรายการ Biztalk ทาง FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวนะครับ ผมเองในสัปดาห์ที่ผ่านมามีโอกาสได้ไปร่วมงานแถลงข่าวนะฮะของทางบมจ.เสนาดีเวลลอปเมนต์ เป็นเรื่องของการประเมินภาพรวมนะครับเศรษฐกิจธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วก็สถานการณ์โควิด -19 นะฮะซึ่งถือว่าน่าสนใจอย่างมากทางดร.ยุ้ยนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกษราธัญลักษณ์ภาคนะฮะก็ได้มีการฉายภาพถึงสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นจริงณปัจจุบันนี้กับผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็แนวโน้มการดำเนินธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โอกาสในอนาคตจะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนนะครับอยากจะนำไปใช้ในการปรับปรุงธุรกิจของตัวเองนะครับน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยฮะเราลองไปฟังกันดูครับ
ในแง่ของ macro เนี่ยพี่คิดว่าทุกคนน่าจะ เห็นกันเยอะละได้ยินกันเยอะนะคะคุ้นชินกับภาพประมาณนี้นะคะที่เรามองกันว่า แย่สุดที่จะเกิดเนี่ย curve จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งพี่ว่าตอนนี้มัน ค่อนข้างเห็นชัดแล้วนะคะว่าตอนนี้เราอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า curve worst case scenario ของหลายๆ economist ที่พูดถึงนะคะอย่างอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ทำโดย EIC ของ SCB เนี่ยจะเห็นว่า worst case ก็คือว่าประมาณเดือนนี้ค่ะเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยจะถึงจุดพีคที่คนติดประมาณ 2-3 หมื่นคนแล้วมันค่อยๆลงมานะคะพี่ได้แต่หวังว่า จุดสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นจุดพีคจริงๆนะคะสิ่งหนึ่งที่พี่ต้องบอกว่าในแง่พี่เป็น developer ไม่ใช่นักวิเคราะห์ตัวจริงไม่ต้องทำ data เองเนี่ยพี่รู้สึกว่า ข้อมูลที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่จะใช้เนี่ยนะคะเป็นข้อมูลที่ต้องบอกว่าเป็น official number มันถือว่าเขาใช้ข้อมูลในการคาดคะเนจากข้อมูลผู้ติดเชื้อที่เราเห็นทุกวันอย่างที่น้องตั๊กพูดถึงนะคะว่าวันนี้คนติดเชื้อ 19,000 เราทุกคนในพี่ว่าทุกคนในประเทศไทยวันนี้ในใจต้องคิดว่าเราไม่ได้ติดเชื้อ 19,000 ถูกไหมคะเราติดเชื้อมากกว่านั้นเพราะเราตรวจแค่ 80,000 เราติดเชื้อ 19,000 แสดงว่าถ้าเกิดจริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีคนติดเชื้อสมมติว่า 50,000 แล้วกัน ถ้าเราเชื่อว่าในประเทศไทยมีคนติดเชื้อ 50,000 กราฟก็จะไม่ใช่แบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยพี่ ได้แต่หวังนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกราฟจะเป็นแค่อย่างนี้จริงๆในความเป็นจริงนะคะแล้วผลกระทบที่เรากำลังคาดคะเนหลังจากนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้แย่ไปกว่าสิ่งที่นักวิเคราะห์รวมทั้งสิ่งที่เราคาดว่าจะเป็นนะคะคราวนี้ถ้าเรามองจากกราฟนี้เนี่ยไม่ว่าตัวเลขจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยคือมันแย่อยู่นะคะเราเห็นจำนวนคนตายที่มากมายนะคะดังนั้นสิ่งที่เราคิดได้เลยว่าในสภาวะเศรษฐกิจวันนี้ที่เกิดขึ้นก็คือว่าจะเห็น output loss ขนาดใหญ่ก็คือเหมือนปิดเหมือนตอนนี้ค่ะ เราเห็น หน้าที่2เนี่ยค่ะจะเห็นว่าหน้าที่มันจะเป็นพูดถึงว่าเนี่ยค่ะกราฟจะเห็นใช่ไหมคะว่าในช่วงระยะสั้นที่ห้างปิดเอาง่ายๆห้างปิดดีกว่าไม่ต้องคิดอะไรไกลอ่ะห้างปิดห้างปิดนี่คือเปิดแต่ซูเปอร์อะค่ะแสดงว่าคนที่เหลือของห้างเนี่ยไม่มีการซื้อไม่มีการขายไม่มีการทำงานคิดแค่นั้นก็พอค่ะ แล้วสิ่งแบบนั้นเกิดขึ้นกับทุกๆธุรกิจเลยอ่ะ พี่ว่ามันเราทุกคนต้องคิดออกว่ามันกำลังทำให้พลวัตทางธุรกิจในเศรษฐกิจการขับเคลื่อนเนี่ยมันหายไปเยอะขนาดไหนนะคะดังนั้นพี่ว่ามันจะเกิดขึ้น In the overall แล้ว generally แล้วเนี่ยในทางเศรษฐกิจมันน่าจะเกิดขึ้น 3 ประเด็นหลักๆนะคะ ประเด็นแรกก็คือว่าธุรกิจเปิดใหม่ก็จะลดลง การลงทุน private investment ก็น่าจะซบเซาใช่ไหมคะ แน่นอนว่าเวลาบริษัทคิดอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยบริษัทก็จะจ้างคนน้อย จะให้ OT น้อย โบนัสก็จะน้อย ตลาดแรงงานก็จะซบเซาลงนะคะ อันที่ 3 คือว่าเวลาเป็นอย่างนั้นปุ๊บทั้ง 1 และ 2 เนี่ยก็จะทำให้งบดุลก็คือว่างบดุลของทั้งบริษัท แล้วก็งบดุลของคนด้วย งบดุลของคนก็คือเงินเก็บใช่ไหมคะ แล้วก็ หนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ทางที่ไม่ดี ทั้ง 3 ตัวนี้เป็นผลที่เราเห็นชัดๆแล้วว่าเกิดขึ้นนะคะ ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางที่พูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในภาวะเศรษฐกิจ คราวนี้สิ่งที่พี่อยากจะมาลงลึกวันนี้มากกว่าคือว่าพี่อยากจะเอาตรงนี้มาวิเคราะห์ว่ามันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นในธุรกิจ real estate นะคะ แน่นอนว่าผลกระทบของ เศรษฐกิจมหภาค มันจะกระทบไม่เท่ากันในแต่ละ industry นะคะ บาง industry บอกพี่อยู่เลยว่า ดูเหมือนไม่ได้แย่มาก เช่นอาหารบางอันนะคะ อาหารที่แบบส่ง mass ได้อะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็น supply chain ของอาหารเนี่ยอาจจะยังดีอยู่ แต่ขณะเดียวกันโรงแรมเนี่ยแย่มากนี่ใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูว่า real estate เป็นยังไง สิ่งแรกที่พี่ อยากจะ คิดถึงหรือว่าพี่คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้ววันนี้ด้วยซ้ำนะคะ ก็คือว่ามันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า zombie firm มากขึ้น อะไรคือ zombie firm นะคะ คือ Economist เขา create ชื่อขึ้นมานะคะ zombie firm เนี่ยคือบริษัทที่มีความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยได้น้อยกว่า earning ที่ตัวเองหาได้ ฟังดูก็ไม่ดีแล้วใช่ไหมคะ จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยเงินที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยยังมากกว่ากำไรหรือ earning ที่ตัวเองมีนะคะ แล้วเรากำลังจะเห็น zombie firm บริษัท zombie firm เนี่ยคือบริษัทที่จ่ายไม่ได้ว่างั้นเถอะจ่ายดอกเบี้ยไม่ไหว เรากำลังจะเห็น zombie firm มากขึ้นนะคะ ถ้าดูตามกราฟเนี่ยจะเห็นว่าทุก sector ก็จะมี zombie firm ในลำดับที่สูงขึ้น สีแดงนี่คือปี 201 2025 นะคะ Real Estate เนี่ยอยู่ประมาณอันดับที่ 5 ของการมี zombie firm แต่ไม่ว่าจะอันดับที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยทิศทางมันสูงขึ้น ตั้งแต่ปีนี้ปีหน้านะคะจนถึงปี 2022 เนี่ยเราเห็นทิศทางที่สูงขึ้น แสดงว่าธุรกิจนี้มันไม่ได้อยู่ทิศทางที่จะดีขึ้นในปี 2 ปีนี้นะคะ อันนั้นคือข้อแรก ข้อ 2 ที่พี่จริง ๆ แล้วเป็นอันที่พี่พูดมาระยะหนึ่งละ และพี่ว่ามันจะยิ่งเห็นชัดมากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงภาวะแบบนี้นะคะ คือ market concentration คือในช่วงก่อนวิกฤตปี 97 นี่นะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยตลาดของอสังหาส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในมือเจ้าที่ต่างๆกัน เรามี developer ในบริษัทเยอะแยะเลยค่ะ แล้วมัน concentrate อยู่ในบริษัท listed firm เนี่ย let's say ว่าอาจจะ 30%แต่หลังๆเนี่ยมันอยู่ในมือบริษัทใหญ่สัก 50-60%แต่พี่ว่าหลังรอบเนี้ยมันจะอยู่ในมือบริษัทใหญ่สัก 70-80%นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นทิศทางเดียวกับที่เราเคยพูดเรื่องโชห่วย หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะ too concentrated on แบบ คนใหญ่ๆอะแล้วคนเล็กๆจะค่อยๆหายไปนะคะ อันนี้ก็เป็นทิศทางแบบนั้นเหมือนกัน ซึ่งถ้าดูตามกราฟก็จะเห็นว่า กราฟเราเนี่ยซึ่งอยู่ในคอลัมน์ที่4เนี่ยจะเห็นเลยว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ย market concentrate ของเจ้าใหญ่เนี่ยพุ่งขึ้นสูงมาก อันนี้พูดตรงๆในฐานะคนทำงานนะคะ ไม่แปลกใจเลย เพราะว่าการที่เราจะผ่านวิกฤตงวดนี้ไปได้เนี่ย มันต้องอาศัย cash flow การบริหาร cash flow ที่ดี ไม่มีโครงการก็ไม่ได้ ไม่มีโครงการเงินก็ไม่เข้า แต่จะมีโครงการได้ต้องมี investment ก่อนอะไรเงี้ยนะคะ มันก็ต้องใช้ความสามารถหลายอย่าง แล้วที่สำคัญก็พี่ว่า size matter scale does matter ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้เห็นว่าเจ้าใหญ่ก็จะทำงานง่ายขึ้น ง่ายกว่า ควบคุมต้นทุนได้ดีกว่าอย่างนี้นะคะ ก็จะยิ่งทำให้ concentrated เนี่ยอยู่กับเจ้าใหญ่มากขึ้น อันนี้พี่ว่าเป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้วทุกๆวันในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมา และเราน่าจะเห็นชัดยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงต่อไปนะคะ คราวนี้เราถามว่า มันจะเกิดขึ้นอะไรอีกนะคะในแง่ของอสังหาเนี่ย พี่คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างนึงก็คือว่า demand มันจะ drop ลงนะคะ
อืม
ถามว่าทำไม demand drop ลง คิดง่ายๆเลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยทฤษฎีอสังหาคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คนตกงานเยอะเนี่ยบ้านจะขายได้น้อย พี่ว่ามันก็เป็น logic นะตักนะ คือแบบใครที่ตกงานเนี่ย ถึงแม้อยากได้บ้านเนี่ยแบงก์ก็ไม่ปล่อยกู้ ถูกไหมคะ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยพี่ว่าเอาคนที่ไม่ต้องตกงานก็ได้
ใช่
เอาคนที่วันนี้รู้สึกว่าบริษัทเนี่ยมีแนวโน้มไม่ค่อยดี ก็ไม่อยากจะเป็นหนี้30 ปีแล้วนะคะ
อืม
ในทิศทางตรงนี้มันจะเป็นทิศทางที่ทำให้demand ระยะสั้นเนี่ย พี่ว่าก็จะยุบยุบหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือ อันหนึ่งที่เกิดขึ้น และอีกอันหนึ่งที่พี่ว่า น่าเป็นห่วงพอกัน แล้วก็เป็นปัญหาที่คนอสังหาอย่างเราพูดถึงตลอดเวลาคือหนี้นะคะ
อืมอืมครับ
คราวนี้เนี่ยเราจะเห็นกราฟฝั่งซ้ายนะคะหนี้ครัวเรือนเนี่ยขึ้นตลอดเวลา คือตอนนี้หนี้ครัวเรือนเราแบบ 90% แล้วค่ะ ความหมายคือแบบ สูงมากนะคะ พี่เห็นแล้วก็ตกใจว่า ในแต่ละครัวเรือนเนี่ยมีหนี้เป็นสัดส่วนที่สูงมากแบบนี้ มันจะทำให้การซื้อบ้านในอนาคตเนี่ยเป็นไปได้ยากมาก มันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกเลยที่เราได้ยินว่าเดี๋ยวนี้ rejection rate สูงจัง แบงก์ปล่อยกู้ไม่ได้ แบงก์ไม่ยอมปล่อยเรากู้ ไม่ยอมปล่อยกู้เลยเนี่ย พี่คิดว่ามันก็ปล่อยยากใช่ไหมคะ ถ้าเกิดแบงก์บอกว่า โอ้โห คุณรายได้คุณเท่านี้ แต่คุณมีหนี้เต็มหมดเลย จะมาก่อหนี้อีกซื้อบ้านอีกหลังนึงเนี่ย มันก็ให้ยาก ดังนั้นการขายบ้านของเราเนี่ยไม่ได้จบที่คำว่าขายนะคะ มันจบที่ว่าลูกค้ากู้ได้หรือเปล่า แล้วพี่บอกตัวเลขด้วยความสัตย์จริงว่าวันนี้ถ้าพี่ขายบ้านได้100หลังเนี่ย
อืม
พี่ต้องเผื่อเลยว่ากู้ได้70หลัง ดังนั้นเนี่ยอัตราการ
อืม
reject เนี่ยพี่ว่ามันจะอยู่ในทิศทางที่สูงขึ้นและก็สูงขึ้น โดยเฉพาะวิกฤตคราวนี้จะยิ่งทำให้มันสูงขึ้นเข้าไปใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็น demand ระยะสั้นที่มันจะกระทบกับคนทำอสังหานะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย พี่คิดว่าสิ่งที่ อาจจะช่วยสักหน่อยก็คือว่าเรื่องดอกเบี้ยนะคะตอนนี้คือทิศทางคือดอกเบี้ยเนี่ยทิศทางขาลงซึ่งเวลาทิศทางขาลงเนี่ยทำให้หนี้เนี่ยมันดูลดลงได้บ้างนะคะแล้วถ้ากู้ใหม่ก็อาจจะกู้ได้ง่ายขึ้นบ้างแต่พี่ก็รู้สึกว่าตอนนี้คือมันก็ต่ำมากแล้วอะมันก็ต่ำกว่านี้ได้อีกไม่เยอะนะคะดังนั้นพี่รู้สึกว่ามันก็เป็นตัวที่ดีถ้าพูดถึงในแง่ว่าไม่มีตัวไหนดีเลยเนี่ยตัวนี้ก็ยังดีกว่าตัวอื่นนะคะแต่มันคงไม่ใช่แบบเป็นตัวเวทมนต์ที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาดีมากๆได้นะคะแต่เพียงแต่ว่าเป็นตัวที่ยังพอช่วย trigger ว่าถ้าจะซื้อช่วงนี้ก็น่าซื้อนอกจากราคามันถูกแล้วราคาบ้านนะคะถูกแล้วเนี่ยราคาดอกเบี้ยก็ต่ำมากด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่โดยรวมๆนะคะที่จะเกิดขึ้นกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะ คราวนี้ มันชอบมีคำถามนี้นะคะว่า
ครับ
ฟังดูแล้วเนี่ยไม่มีข่าวดีเลยค่ะ ใช่ไหมล่ะไม่มีข่าวดีเลยแสดงว่าเราควรเลิกทำเงินใช่ไหมเนี่ย
อืม ครับ
<laughs>
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
พี่ชอบมีคนถามพี่อย่างนี้เลยนะคะว่าเสร็จแล้วยังไงนะดรยิ่งพูดยิ่งมีแต่ข่าวไม่ดีนะคะพี่ยังข่าวไม่ดีไม่จบนะจ๊ะ
ครับ
คืองวดนี้ crisis ไอ้ที่เมื่อกี้พี่พูดเนี่ยมันเป็นข่าวไม่ดีที่จริงๆแล้วถ้าเกิดตั๊กมาถามพี่ตอนเดือนมีนา
ครับ
พี่ก็จะวิเคราะห์ประมาณนั้นแหละที่เมื่อกี้บอกไม่ว่าจะเป็น zombie firm หรือ market concentration พี่ว่าอันนั้นอะเห็นตั้งแต่ตอนแบบเห็นมาตั้งนานแล้วอะ แต่พี่ว่าวิกฤตงวดเนี้ยครึ่งเดือน 2เดือน
ครับ ปีแล้ว ครับ
มันเกิดสิ่งที่พี่ไม่ปกติแล้วต้องบอกว่า พลิกตำราทฤษฎีเลยนะ คือ
ครับ
วิกฤตอะไรไม่รู้แต่ต้นทุนแพงขึ้น
อืม
ปกติแล้วเนี่ยเคยได้ยินคำว่าที่เราชอบพูดกันนะคะคลีเช่หน่อยนะบอกว่าในวิกฤตมีโอกาสโดยปกติก็คือหมายถึงว่าเอ้ยในวิกฤตเนี่ยซื้ออะไรก็ถูกใช่ไหมจ๊ะเพราะคนไม่ค่อยลงทุนแต่งวดนี้เนี่ยเป็นวิกฤตซ้อนมหาวิกฤตจริงๆนะเพราะว่าปรากฏว่าต้นทุนเนี่ยสูงขึ้น
อืม ครับ อือฮึ
ต้นทุนทำที่อยู่อาศัยดันสูงขึ้นเพราะอะไร ข้อแรกเลยนะคะซึ่งมันเพิ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่นานวันนี้ข้อแรกก็คือว่า คนงาน น้องตั๊กคงจะทราบว่า
อืม
เมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วเนี่ยประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยอยู่ๆก็เกิดการปิดแคมป์ขึ้นมา
ครับ อือฮึ
คือการปิดแคมป์นี่เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า ถ้าถามว่าในปีครึ่งที่ผ่านมาอสังหาเนี่ยถูกกระทบมากสุดที่ไหนพี่ว่าที่นั่น คือการปิดแคมป์เพราะที่ผ่านมานี่นะจ๊ะมันคือการกระทบทางอ้อมเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมคนไม่ซื้อบ้านโอเค
อืม อา
แต่ปิดแคมป์เนี่ยคือตัด supply chain ทิ้งเนี่ย ปิดแคมป์นี่หมายถึงว่าพี่สร้างไม่ได้
ครับ
ถ้าพี่สร้างไม่ได้คือแสดงว่า
ครับ
supply chain ถูกตัดทิ้งก็เหมือนได้คิดง่ายๆเหมือนกับพี่ขายสับปะรดกระป๋องอยู่โรงงานถูกสั่งปิดก็แสดงว่าสับปะรดกระป๋องไม่มีขายถูกปะ แสดงว่าถึงแม้จะพอมี
อืม
demand บ้างนี่ขายยากจะทำอะไรยากมากเพราะอยู่ supply chain ถูกสั่งปิด คราวนี้แน่นอนว่ามันเปิดแล้วนะคะเพิ่งเปิดมาได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
แต่สิ่งที่เปิดเนี่ยแต่ตอนมันคือเนื่องจากมันต่างอย่างนี้นะ ธุรกิจพี่เนี่ย เป็นธุรกิจที่ไม่ทันสมัยเท่าไหร่ เป็นธุรกิจที่ สายพานการผลิตเนี่ยใช้คนเยอะก็คือคนงาน
ครับ
ไม่ใช่เครื่องจักรคือคนงาน คนงานเนี่ยมันไม่ static นะมัน dynamic เวลาเราสั่งเขาปิดปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้อยู่เฉยๆอะค่ะเขาบางทีก็หนีหายไปใช่ไหมจ๊ะ
ครับ อืม
ไปบางทีก็จะหายไปรีบไประยองดีกว่าเพราะระยองไม่ได้ถูกสั่งปิดระยองยังมีงานให้ทำเพราะอย่าลืมว่าถูกสั่งปิดปุ๊บเนี่ยคนงานกินรายวันนี่อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาเป็นอย่างนั้นปุ๊บแล้วเวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยมันเลยทำให้ คนงานเริ่ม shortage ก็เลยทำให้ค่าแรงคนงานเริ่มแพงขึ้น หาคนงานได้ยากขึ้นอันนี้ก็เป็น
อืม ครับ
factor หนึ่งส่วนอีก factor หนึ่งก็คือจะ factor เรื่องเกี่ยวกับว่าการดูแลแคมป์คนงานที่ต่างไปซึ่งเดี๋ยวพี่จะพูดถึงตอนหลังว่าต้นทุนในการที่เราจะดูแลคนงานเนี่ยแต่อันนั้นพี่ยอมนะพี่รู้สึกว่าพี่อยากจ่าย
อืม
พี่ยินดีที่จะจ่ายแต่ก็แน่นอนก็เป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าพี่ว่าการดูแลคนงานเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราควรจะทำดีกว่านี้มาตั้งนานแล้วอะค่ะแล้วพี่ว่าเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ดีทำให้เราได้ดูแลเขาได้ดีขึ้นซึ่งเดี๋ยวพี่จะพูดถึงอีกช่วงหนึ่งนะคะแต่พูดถึงเรื่องต้นทุนเนี่ยไม่ใช่แค่คนงานอย่างเดียวที่จะทำให้ต้นทุนแพงขึ้น
ครับ
อีกอันนึงคือเหล็กเพิ่ม
อา
ดูจากเทรนด์ง่ายๆก็ได้นะคะไม่ต้องไปลงลึกมากเนี่ยจะเห็นเทรนด์ว่าเหล็กเนี่ยเพิ่มขึ้น เหล็กเพิ่มขึ้นเนี่ยทำงานคอนโดยังไงก็ต้องใช้เหล็กตึกสูงใช้เหล็กมากกว่าตึกเตี้ยอะไรเงี้ยนะคะเหล็กเพิ่มขึ้น
ครับ
เราแพงขึ้นอีกละ นะคะอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่2ที่หนูได้บอกว่าต้นทุนบ้านเนี่ยมันไม่ได้ดูแนวโน้มถูกลงเลยนะคะจากการที่คนซื้อเนี่ยซื้อน้อยลงและมีกำลังซื้อน้อยลงแสดงว่าพี่ต้องขายของราคาถูกลงแต่ต้นทุนพี่ดันแพงขึ้นแสดงว่าวิกฤตคราวนี้ไม่ได้มีโอกาสแบบปกติที่ชอบมีที่มักจะมีในวิกฤตทุกครั้งก็คือว่าต้นทุนสินค้าลดลงเนี่ยพี่ไม่เห็น
ครับ
รอบนี้นะคะ
อืม
ค่ะคราวนี้เนี่ย นั่นคือในแง่ supply side นะคะ คราวนี้มันคืออีกตัวหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าอันนี้เป็นเทรนด์ง่ายๆเราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย demand ก็ดูเหมือนจะลดลงนะคะถ้าเราเห็นกราฟฝั่งซ้ายเนี่ยจะเห็นนะคะว่า
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ย demand ของที่อยู่อาศัยเนี่ยลดลงประมาณ 35% year on year ปีนี้เนี่ยก็ แล้วแต่คนจะคิดนะคะพี่ว่า ตัวพี่เนี่ยรู้สึกว่ามันจะลดอีกหน่อย แต่ว่าน่าจะลดลงไม่เยอะละเพราะฐานเตี้ยมากละน้องตั๊กลองดูกราฟฝั่งซ้ายจะเห็นใช่ไหมคะว่าปี 2018 เนี่ยเป็นปีทองของพวกเราทุกคน
ครับ
นะคะเป็นปีที่ขายได้แสนกว่าหน่วย แล้วอยู่ๆก็ลดเหลือปี 2020 เหลือ 65,000 ค่ะ น้องตั๊กลองคิดดูดิว่า2ปีอ่ะพวกพี่เนี่ยตลาดเนี่ยหดตัวลงครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครึ่งหนึ่งเลย
แล้วน้องตั๊กคิดว่า supply side เนี่ยมันหดตัวลงครึ่งหนึ่งตามเหรอ
อืม
ถูกปะ supply side ไม่ได้หดตัวครึ่งหนึ่งตามแน่ๆแต่ demand หดตัวครึ่งหนึ่งเลย
ครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยพี่ว่าปีนี้จะหดลงอีก จะหดลงอีกนะคะดังนั้นเนี่ย
อืม ครับ
มันอย่างที่เรียนนะคะมันก็เป็นทิศทางที่เห็นชัดๆอยู่แล้วว่า demand จะหดลง ขณะเดียวกันถ้าเราจะปลอบใจตัวเองสักหน่อยอาจจะบอกว่า supply ที่เพิ่มใหม่ก็อาจจะเพิ่มได้น้อยนิดนึงเหมือนกันนะคะก็แต่พี่ว่า supply ที่เพิ่มใหม่ยังไงก็ ลดลงน้อยกว่า demand ที่ลดลงอะ
อืมอืม
นะคะอันนั้นคือ สิ่งที่เราเกิดระยะสั้น คราวนี้
ครับ
พี่จะมา revisit คำถามที่บอกว่า ตั้งแต่พูดมาเนี่ยผ่านมา20นาทีแล้วเนี่ยทุกสไลด์เนี่ยยังไม่เห็นข่าวดีเลยตั๊ก
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
แอบเห็นนะแต่จริงๆนะครับ
แสดงว่า real estate เนี่ย going forward แล้วเนี่ยไม่ต้องทำใช่ไหมมีอาจารย์พี่เป็นเมื่อก่อนเป็นอาจารย์นะตั๊กเคยสัมภาษณ์พี่ตอนพี่เป็นอาจารย์มหาลัยมาก่อนเนี่ยพี่ก็ยังมีเพื่อนเป็นอาจารย์อยู่บ่อยๆนะคะ
ครับ
เวลาพี่เจอเพื่อนอาจารย์เนี่ยเพื่อนอาจารย์ชอบถามพี่ว่า พวกเองเนี่ย ไม่ทำกันบ้างไม่ได้หรอ รู้ก็รู้อยู่ว่า oversupply เยอะแยะทำไมยังผลิตกันอยู่ได้นะคะวันนี้ก็เป็นคำถามที่บางทีพี่ก็รู้สึกเหมือนกันก็
ครับ
แต่อย่างว่านะคะเราเองแน่นอนว่าพี่ว่าคนทำเนี่ยจะเห็นได้ชัดกว่าคือปกติแล้วคนข้างนอกมองมาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน oversupply แต่พี่ว่าตลาดอสังหาเนี่ยมัน fragment มัน fragment คือว่าคำว่า oversupply นี่คือทั้งตลาด แต่เราไม่สามารถจะเอาตลาดรังสิตคลองสี่มาแข่งกับตลาดรัชดาได้ถูกไหมคะ
อืม อืมอืม
เพราะว่าตลาดอสังหามัน fragment มากมันเป็นเขตมันเป็น location แล้วมันก็เป็นราคาต่อราคานะคะดังนั้นเนี่ยในฐานะคนที่ทำอาชีพนี้จริงจังอย่างพี่เนี่ยพี่ก็ต้องมองถึงว่าอะไรคือช่องว่างที่เรายังทำได้นะคะสิ่งหนึ่งที่ยังเป็นข้อมูล
ครับ อืม
support พี่เสมอคือว่า ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ยังไม่ urbanize เต็มที่ อันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมอสังหาส่วนใหญ่ concentrate ในกรุงเทพนะคะเราดูกราฟฝั่งซ้ายมือนะคะปกติเนี่ย urbanization เนี่ยเป็นเทรนด์ของทั้งโลกคือคนส่วนใหญ่ชอบอยู่ในเมืองเพราะคำว่าในเมืองเนี่ย define โดยใกล้ห้างใกล้โรงพยาบาลใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะใกล้ความสะดวกทุกประเภท คราวนี้ถ้าเราดูเทรนด์ของ urbanization เนี่ยโดยปกติแล้วมันต้อง 50% world record นะคะ ดูของประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยจริงๆตอนนี้กราฟเนี่ยสีม่วงนี่คือปี 2025 นะคะ
อืม
ตรงนี้เราอยู่ตรงกลางๆแสดงว่ากว่าจะแตะ50เนี่ยเรายังมีทิศทางข้างบนอีก
ครับ
แสดงว่าถ้าเรายังเชื่อว่า urbanization ใน rate ของ worldwide เนี่ยประมาณ 50 เนี่ยนะคะ เรายังมีเทรนด์ของการเจริญเติบโตได้ในตลาดกรุงเทพ อันนี้คือข้อมูลหนึ่งและเราจะเห็นเสมอนะคะว่าตลาดกรุงเทพเนี่ยขยายผ่านปริมณฑล
ครับ
กรุงเทพอย่างนี้นะคะเราแทบมองไม่ออกเลยนะพี่ชอบตลกกับลูกน้องเสมอว่าเรามาเดินก้าวข้ามระหว่างกรุงเทพไปสมุทรปราการกันเราก้าวข้ามเดียวเราไม่รู้เลยนะคะว่านี่เราข้ามกรุงเทพสมุทรปราการละเพราะมันจริงๆคือเมืองขยายถูกไหมคะแล้วความเจริญคือมันไปหมดละดังนั้นกรุงเทพวันนี้เนี่ยจริงๆขยายขึ้นผ่านปริมณฑลนะคะอีกตัวนึงที่มันตัวเลข
ครับ ครับ อืม อืม
support ที่ดีก็คือว่า demographic trend เนี่ยจริงๆของทุกที่ในโลกก็จะคล้ายๆกันก็คือว่าจำนวน household เนี่ยจะเล็กลงนะคะอย่างเมืองไทยเองตอนนี้เมื่อก่อนคือ 4.3 ต่อ 1 บ้าน เดี๋ยวนี้คือ
ครับ
3.1 จริงๆเล็กลงได้กว่านั้นนะคะ บางประเทศทางยุโรปเนี่ยเป็นหนึ่งด้วยซ้ำอะค่ะคือเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่คนละหลังเลยอะไรเงี้ยนะคะก็อันนี้เป็นตัวเลขเชิง
อืม ครับ
support ในเชิง medium trend ว่าพี่ว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยยังไปได้ in term of demand นะคะใน medium trend เพียงแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วย อุปสรรคจริงๆพี่ไม่ปฏิเสธทั้งในแง่ supply side ที่บอกว่าต้นทุนก็แพงขึ้นทั้งในแง่
อืม
demand side ในแง่ที่ว่ากำลังซื้อที่ตกลงนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่พยายามจะมองให้เห็นว่าเราต้องก้าวข้ามผ่านปัญหาระยะสั้นนี้ไปให้ได้ แล้วก็แต่ระยะยาวเนี่ยพี่ว่ามันยังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
ครับ
พี่ชอบมองอย่างนี้นะตาพี่มองว่าทุกวิกฤตเนี่ยเหมือนกำลังไฟไหม้อะจ้ะ
อืม
คือตอนนี้ไฟมันไหม้อยู่แหละ
ครับ
เราก็ต้อง เอาชีวิตรอดผ่านไฟไหม้ให้ได้อะ แต่สักวันหนึ่งเนี่ยมันไม่มีคำว่าไฟไหม้ตลอดชีวิตนะสักวันหนึ่งไฟก็ต้องดับลง
ครับ
เพียงแต่เราต้องมั่นใจก่อนว่าตอนไฟที่ดับลงเรายังยืนอยู่แข็งแรงพอแล้วพร้อมที่จะสร้างบ้านไปเรื่อยๆหลังจากไฟที่ดับลงค่ะอันนี้ก็คือการวิเคราะห์
ครับ
เศรษฐกิจแล้วก็วิเคราะห์อสังหาในมุมมองของพี่จ้ะ
นี่แหละครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโควิด -19 เศรษฐกิจแล้วก็ตลาดอสังหาริมทรัพย์นะครับไม่ว่ายังไงก็ตามอย่างที่ดร.ได้ย้ำไปนะฮะไฟมันไหม้มันก็มีวันที่ดับได้แต่ว่ากว่าจะถึงวันนั้นเราเตรียมการได้พร้อมแล้วหรือยังนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามสามารถนำหลักคิดแนวคิดนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งสิ้นเลยนะครับหมดเวลาของรายการแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ